ท่านนะครับลงทะเบียนแล้ว
ทายะสิ
สาธุทังสรณังคัจฉามิภะคะวะโต อะระหะโต
ยะปริตังบรูทะมังคะลัง
อานาเวระมณีสิกขา
ภะคะวันตา
วาทาเวระมณีสิกขาปะทังสรณังคัจฉามิ ทุติยัง ตัตมโนจิตวามุนินโทตานิกตวานกาธมุตตรา นาทวกมาธรรมตาปิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉานาจิตวามุนินทังภวตุเตชยมัง
เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายองค์ประธานสงฆ์ด้วยความเคารพยิ่งการพุทธเฉลิมพระเกียรติ
สิ่งที่ก่อกำเนิดให้จังหวัดเชียงราย
โตปโมตติโส
นี้ ซึ่งจังหวัดเชียงราย ได้
ธรรมยาตราผ่านอารามสำคัญสถานที่สำคัญจังหวัดพระมหากษัตริย์ ได้น้อมถวายให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกใหญ่สหประชาชาติได้มีมติ ให้วันที่
และกราบเรียนท่านพุทธศาสนาขณะนี้เป็นกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่หนึ่งนะสอนของพระพุทธองค์ให้เราได้ดำเนินชีวิตได้ประสบความเปลี่ยนแปลงก็ เป็นการเดินทางเพื่อที่กาตาร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้น ในขณะนี้ครับ ที่ ได้ให้ความ จากวัดศรีบุญเรืองแล้วก็จะต่อไปยังต่อไปตาม ต่างๆที่ได้กำหนดไว้
โรงเรียนอะไรครับ
ก็สามารถยืนและเดินได้เลยทันที
โรงเรียนอะไรครับ
จะประสบ รัฐบาล
หมดดวงสั่ง มันต้องไปตัดต่อ
ยังชัดเจน
นะครับ เดินเป็นเทียน ในส่วนของประชาชนเราอาจจะรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์อุทัยทำการเวียนเทียนนะครับ สำหรับการประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครเชียงราย นะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับการ ตลอดมานะครับ
เดินบิณฑบาต แต่วันนี้ท่าน
เยนะภะคะวะตาธัมโม
หนึ่งในเก้าจอกนะครับครับอาจารย์ได้เชิญทางนี้ครับเชิญอาจารย์อุทัยทางนี้ครับ
ครับตอนนี้ท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย สาวกสังโฆ อิเมสกาเรยะธาราเลทุกตาปันนาการพุทธตังอภิวาเทมิ